นะสตีฟ มาดิควยมิโนทอร์
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งไปฆ่ามัน กูขอเปิดคลิปก่อน
เฮ้ย
ไอ้มึงดูวัวมันเป็นวัวเลยนะเว้ยโอ้โอ้กูเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
เออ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 เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยรีบฆ่ามันรีบฆ่ามัน เอาแม่งให้ตาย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 โอ้
เฮ้ยยี่กวางมูส
อุ้ยแม่งโอ้โห โอ้แหลกเลยอ่ะ นี่อะไรน่ะ
ตาย
มึงตายมูด
โอ้มึงก็ดูดิไอ้เหี้ยมิโนทอร์ทำเหี้ยอะไรกูไว้อะเออ
โอ้ แม่งพิษมันโหดมากมันปล่อยพิษรอบรอบรอบข้างเว้ย ใช่ไหมเลือดกูเหลือครึ่งหัวใจ โอ้โห ก็ตกลงมาตาย โอ้โหมูด มึงโดนมูดฆ่าตายได้ไงวะ
มิโนทอร์มันทำให้เลือดกูเหลือหนึ่งเว้ยกูกำลังที่จะวิ่งไปซัดหน้ามิโนทอร์แล้วเว้ยมูดมาข้างๆกูแบบสวัสดีเพื่อนแล้วก็ปุ๊บกูตายเลยเว้ย
มูดมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมูดมันก็มาดิครับโอ้ทีเดียวตายเลยโอ้โห โอเคครับ
น้องแมงมุมน่ารักจังวะ
แหลกมากเลยครับ ตังมึงอยู่ไหนกูจะบินไปหามึง
มารับกูหน่อย บินแบบอุ้ม
โอ้โหมิโนทอร์อีกแล้ว กูเจอมันอีกแล้วเว้ย
เปิดคลิปดิรีบเปิดคลิปเลย
เอาละครับพบกับผมเกต Channel แล้วก็วันนี้
อยู่กับสตีฟ
มาอยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะฮะเกือบพูด หนึ่งจุดสิบหก แล้ว แล้วก็เอออะไรวะ Edited Creator เหรอไม่รู้
อับราฮัม
แล้วก็
เฮ้ยมิโนทอร์ว่ะ
มาอยู่กับ
มาดีสัส
มิโนทอร์แล้วก็สตีฟเวสมิโนทอร์นะฮะ
เฮ้ย เป็นหนึ่งกูกลับมาแบบเปิดสตีฟโหมดครีเอทีฟโกงสุดละ
มึงมาครีเอทีฟทำไมอ๋อแล้วกูไป ปล่อยพลังขวาน มึงก็มาดิ โอ้ยกูแหลกกูแหลกกูสู้ไม่ได้ โอ้ทำไมมันแหลกขนาดนี้วะ มึงปล่อยคลื่นแหลกเหรอนี่คือพลังของมึงเหรอ โอ้โห นี่ไงมันพ่นพิษใส่กูละ โอ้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  มาดิ ยิงไฟใส่มึงก็ได้อะ อืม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  เจ็บบ้างไหมน่ะ เจ็บไหมฮะเจ็บไหมอุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
สตีฟมาละ
เลือดมันก็มีอยู่ว่าโอ้โหมันมีกัด
อุ้ย
อุ้ยเชี่ยแม่ง
บดีสัตว์กูสตีฟ
เมื่อกี้เนี่ยมันมันก้มแล้วก็เหวี่ยงดาบใส่กู
กูสตีฟกูสตีฟกูสตีฟ
เฮ้ยมึงฆ่าได้ไงวะ
กูสตีฟ
เฮ้ย โอเคโอเค ก่อนอื่นกูต้องกินขนมปังเพิ่มเลือดก่อนตอนนี้เลือดน้อยมากเลย
อุ้ย
ก็ ถามว่าทำไมมิโนทอร์ถึงมาอยู่หน้าบ้านผมถึงสองตัวน่ะเหรอ เรื่องมีอยู่ว่าผมไป ลง add-on โอ้ย
โอ้ยโดนโดนโดน
มันเป็น add-on dungeon ฮะ ใช่ มันมีชื่อ add-on อยู่ว่า
ใช่
อ่า ชื่อว่าอะไรวะกูลืมละ
ตึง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 
มึงรู้จักไหม อะไรวะ Terraphobia ใช่ไหม
เออใช่ phobia phobia
Terraphobia นะฮะ
phobia เป็นโรคกลัวอย่างใดอย่างหนึ่งเลย
ใช่ เป็นโรคกลัวอย่างใดอย่างหนึ่ง
แล้วกลัวอะไรวะ terra คืออะไร
ป่ามั้ง ป่า
Terra
Terraphobia
ส่วนใหญ่คำว่า phobia มันได้มาจากภาษากรีกนะเว้ย
กลัวป่า
คำว่า terra ในภาษากรีกมันคืออะไรล่ะทีนี้
ช่างหัวมันแล้วกัน อันนี้คือม้า ช่างหัวม้าแล้วกัน
อันนี้คือแมวช่างหัวพ่อ สตีฟเว้ย สตีฟไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องประดับหรูหราก็ได้เว้ย คุณอาจจะงงว่าสตีฟมาทำอะไรที่นี่นะครับเพราะว่าสตีฟเนี่ยเขาหลงทางกับอเล็ก ไม่ใช่เฮียอะไรกูเปลี่ยน skin ไม่ได้
skin ยังไม่โหลด <laughs> โอเค ฝากตัง
เฮ้ย
วันนี้มาผจญภัยกันนะ
หมา
ใช่ นี่คือม้า
มาเฮ้ยมึงมีเกลียดมากเลยนะเว้ยที่สตีฟซ้อนหลังมึงเนี่ย
ขึ้นมา สตีฟซ้อนหลังกูเอ้
เฮ้ย
ยเอ้ยเอ้ย้
เฮ ยไปดึง
มันระเบิดหรือยัง มันระเบิดหรือยัง มันอยู่ไหน
ยังยังสตีฟ
ไปเลยไปฆ่ามัน
ไปซัดหน้ามัน
อย่าให้มันระเบิดนะเว้ย ไอ้สัส
สตีฟขอไปซัดหน้ามัน
เพิ่งบอกอย่าให้มันเป็นระเบิดด้วย
ใครจะไปรู้กูหลงไอ้ตัวนี้แม่งเขียวทั้งสองเลย
ไม่ใส่ชุดเขียวมันก็น่าจะรู้วะ โอเคตัง พวกเราคิดว่าพวกเราแม่ง โอ พี มากเลยนะเว้ย กูคิดว่าเราจะเพิ่ม แถบพลังงาน energy เข้ามาเว้ย ถ้าเกิดว่าพลังงานหมดก็
ตีอยู่ไม่ได้
เออ ตีผีไม่ได้แล้วก็เดินช้าเว้ย วันนี้นะครับเราจะไปผจญภัยกันเนาะใน add-on Terraphobia ดูซิว่าจะมีอะไรบ้าง ที่แน่คือมันมี หมาโหดมาก
เฮ้ยแต่มันไม่ตีเรา
เออใช่มันหมาหมามันโหดมากเลยนะเว้ย
ฮะ เฮ้ยแต่มันไม่ตีเรามันไม่ตีเราแต่เราต้องตีมัน
หมาเนี่ย เลือดห้าสิบเลยนะเว้ยเราสามารถไปเลี้ยงมันได้นะ เดี๋ยวเราต้อง มาที่นี่ก่อนเว้ย
จะยิงมัน
จะเลี้ยงหมาหมาดุเอ้ยหมาใหญ่มาก เอามาสัก stack หนึ่งคิดว่าน่าจะพอสำหรับหมาหลายตัวอยู่กูว่า เราจะไปลุยที่อื่นกันเว้ย
ตกลงมันหายไปไหนนี่
ไปต่างโลกฮะ
นี่ไงกูเจอละ
เออกูแนะนำว่าให้สตีฟของมึงอะใส่ปีกดีกว่าเว้ย
ทำไมวะ
จะบินไปที่อื่นกันไง
แต่ว่าปีกกู
มึงคิดว่ากูจะขี่ม้าไปเหรอ
อ้าวไหนปีกอะ
กูให้ ขึ้นม้ามา
ไปไปหาปีก วู้ สตีฟ phobia โรคกลัวสตีฟ คนเล่นมาครับเกลียดจะเกลียดสตีฟแต่มัน
อืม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 
โอ้ย วู้
โอเคอะ ก็ อืม <laughs> โอเค มาเลี้ยงหมาดีกว่า สวัสดีหมา โอ้ หมานี่ไม่น่ารักเลยอะ
อืม
เฮ้ยหมูมึงดูหมูดิ ฮะ
เมื่อกี้กูแหลกเดินเองไม่มีแล้วไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยหมูสวัสดีน้อง
หมูเหรอ
สวัสดีน้องสาว
วิ
ทำอะไรแถวนี้จ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย <laughs> เอ้ยมึงไปตีหมู
เฮ้ย แล้วมันลูกหมูเหรอ
ใช่ไหมลูกหมูเว้ย ทำไม มันจะกินหมูเหรอ
มึงดูหมามันจ้องหน้ากูดิ
โลลิ
มึงระวังนะเว้ยกู
เอ้ยกูปิดกูปิดตีเพื่อนดีกว่ามันจะได้ไม่ตีมึงไง
กูสตีฟนะเว้ย
มึงอาจจะฆ่ามันได้นะ ตัวหนึ่ง ที่เหลือสามตัวแต่มากัดมันแล้วก็ตายเลยเว้ย
ลุมติดพิษ เฮ้ย
เออหมาเนี่ยมันตีติดพิษนะเว้ย
เฮ้ยแต่ว่ามึงฟังก่อนเว้ยกูคือ
ใช่เออแต่ว่าทำไมเมื่อเมื่อไหร่กูจะเข้าหน้าตั้งค่าวะ
สตีฟ ขอยืมแป๊บ
จะยืมอะไร โอ้แหลกมากเลยทำไมมันแหลกจังวะ
สตีฟไม่ถูกใจไปหนึ่ง ไอ้สตีฟคิดว่าชุดก่อนในเท่สุดสำหรับพี่แกวะ กูจะเท่สุดสำหรับพี่แกนะเว้ย นี่ เกาะอันทรงเกียรติ
เกาะลาพิส
เฮ้ยเขียวนี่มันคืออะไรวะ
อ๋อไพริดอท
<coughs> มันคือเกาะอะไร
แร่ใหม่ ไม่ได้โหดหรอกแร่ใหม่
แรง มันแรงไหม
ลองใส่ดู นี่มึงใส่แล้วแม่งเหมือนนกแก้วเลยสัส
โอ้ย
<laughs> มึงใส่แล้วเหมือนนกแก้วเลย โอเคตังนี่ไงปีกมึง
เย่กลับมาละ โอเคเมื่อกี้นะครับคุณสตีฟเขาแค่หลงทางมาเฉยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้ปีกมาแล้ว ก็เกาะ
ชื่อเกาะลูเบ้
รูเบ รูเบ
ทนไหมขอฟันหน่อย
รู เบมาไม่ใช่ขวานที่นั่น บ้าไปกันเถอะ
เดี๋ยวเราต้องเอากระดาษมาก่อนกระดาษอยู่ที่ใต้ Star Industry ตอนนี้ผมขอทำพูดก่อนนะฮะเพิ่มการประหยัดเวลาดีนะฮะ powder มานิดนึงไม่นิดเลยละเยอะอยู่
รูเบ รูเบ
โอเคตังแบ่งกันคนละหกสิบสี่อัน โอเค แล้วก็ กระดาษ
อู
กันคนละสาม stack ครึ่ง เอ้ยคนละ stack ครึ่ง แล้วก็คาพุ จะไปที่อื่นกัน เอ้ยทำผิดนี่หว่า
ไปหนึ่งขึ้นไปก่อนไปหนึ่งเมื่อกี้เรากระโดดลงไปด้านล่าง
ปึ๊บ นี่ ฟืบ
มา
นี่เป็น
Now say Ruby
พลุที่ค่อนข้างแรงอะนะ เอามาเลยเยอะเลย
เออ
โอเค ไปหมาลงมากันเถอะ
ต้องขึ้นไปคราฟใช่ไหมเนี่ย
มันคราฟในตัวได้
เอาเหรอ
อืม
เอายังไม่ได้กระดาษเลย
ได้กูให้ไปแล้ว
ตรงไหน
เฮ้ยหมากูว้ามาได้ไงวะ
ตรงไหน
ฮะ
กระดาษอยู่ตรงไหน
หน้ากล่อง
หน้ากล่อง
อืม
เดี๋ยวมันตกลงไปเลยวะ
เหี้ยแสดงว่ากูเผื่อเอามานี่ไง
ตกลงไป
เออเออเอาไปให้หมดเลย
เออ เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป ดูไว้เว้ยอยู่ไหนวะ
หลังฟาร์มอันนี้ หลังฟาร์มซอมบี้เก่า โดดมาเลยโดดมาเลยนี่คือการกระโดดหอพลทหาร หนาโดดหอโดดกัน <laughs> โอ้ย ไม่โคตรโง่
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วพลทหารกระโดดหอ
โอ้ยมึง เอาไงดีวะ
มันจะบินมายังไงล่ะบานนี้
มึงลงมาข้างล่างมึงลงมาข้างล่าง
กูเก็บแต่ปีกไว้ให้มึงก็แล้วกันที่กูไม่อยากเก็บของมึง
เออ เก็บเก็บเก็บปีกกับเก็บปีกอะเออมากับผู้กับอันนี้ด้วย เออระวังด้วยนะละลายมีมิโนทอร์
ข้างล่างมิโนทอร์ มวยไฟหรือมิโนทอร์ ฆ่ามันเลย
<coughs> ไปหนึ่ง
มิโนทัวร์
บดีมิโนทอร์
นี่กูโยนลงไปข้างล่างให้นะ จะโยนลงไปให้เว้ย ถึงยังจะถึงยัง
กูตกแกที่สูงกูวางน้ำสุดที่เฮียแต่กูมาตายว่ากูบิน กูบินกูบินเลยไง
เปรี้ยวไง
อะไร แต่วะไม่เห็นเลย
ลงมาให้เราดูดีๆ
ไม่ใช่มึงโยนใส่หลังคานะเว้ย ไอ้หลังคาชื่อเนี่ย เอาอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
โอเคมา ทำอะไรให้ดูเว้ย หาเพลงตีแบบมันๆไว้ด้วย
ใช่ได้เลย
ตื้อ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  แอบ
ต้องปีนมาเลยเหรอวะ
เอา ตอนนี้
เฮ้ยหมาระวังหมาไหม
เฮ้ยชัว วู้
โอ้
โอ้
<laughs> ก็ยังเก็บอยู่เหมือนเดิม
เออ เอ้ยดีว่ะ
ยังเก็บแต่ก็ขึ้นมาได้ใช่ไหม
อืมมันเป็นแบบจะตั้งใจไว้อยู่แล้ว
อ๋อ นี่ขวานกูให้มึงด้วยอ่ะเอาไอ้ตัวไปด้วย เนี่ยของตรงเนี้ยเป็นของของมึงเนี่ย โอเคตังเราจะ ไปหาผจญภัยกันนะ ไปประมาณ ทิศนี้แล้วกันตรงไปเรื่อยๆเลย
เดี๋ยววะ
เฮ้ยกูลืมใส่ปีกพูดเล่นพูดเล่น
ตก
ฟืบ มาเลยบินตามมานะ
ไปไหนแล้ววะ
วิว
ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ อืม เราบินมาไวมากเลยเว้ย
ใช่
โอ้ <laughs> แสงเว้ย
นั่นไหนวะไม่เห็นมีตัวเลยเลย
เข้าไปกัดพันแล้วก็จอดแล้วกันเนาะ พอตอนกลางคืนเว้ยเราอาจจะได้เจอไอ้นั่นก็ได้นะไอ้เสื้อดำอ่ะ มาตามหาชายชุดดำเว้ยตามหาชายชุดดำ
อ้าวทำไมบินแล้วกูค้าง
เอ พี ที่
เกิดอะไรขึ้น
อันนี้
อ้าวกูบินแล้วกูลงทะเล What the
เท่ยังวะ
กูบินกูลงทะเลไปแล้วเว้ย เรียบร้อยอะ
เออ ผมด้วยแล้วกัน โอเคกูลงมาตามมึงละ ไหนวะมืดหมดเลย
เก้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ย
โอ้ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเผื่อเราจะเจอไอ้นั่นก็ได้นะเว้ย ไอ้นั่นอ่ะที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ
เจอเนี่ยประตูเนเธอร์ในน้ำด้วย
เฮ้ยกูเจอไอ้นี่ด้วย
กูถีบไม่ได้กรรม
ตะไคร่น้ำ
ต้องรอ <laughs> ต้องรอแบบโหลดสักประมาณสี่สิบปีนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ทำไมมันโหลดนานจังวะ
ไม่มีฮอดอันนี้
แล้วกูเจอนางเงือกตัง
ฮะ
เจอนางเงือก
โลมาเหรอ
ตังกูเจอนางเงือก กูเจอเมอร์ mermaid โอ้
โลมาเออ
โลมา โอ้พี่รักน้องจังเลย จุ๊บทีดิ
กูรู้แล้วทำไมมึงถึงมีแฟน
จุ๊บทีหนึ่ง จุ๊บทีหนึ่ง
อืม ไอ้เหี้ย
จุ๊บหน่อย เฮ้ยกูเจอโลมา เฮ้ยกูเจออะไรเนี่ย
ดู โอ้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 อยู่มาตรงโอ้โอ้
โอ้โอ้อยู่ๆพุ่งโอ้วัวพุ่ง วัวพุ่งแรงมาก
เอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ mermaid ว่ายน้ำตามกูด้วย โอ้น้องนางเงือก
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเจอหนอนทะเลเหี้ยหายละ
เอ้ยช่างมันแล้วกันเอ้ยกูเจอไอ้นี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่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 ไม
กูเจออะไรก็ไม่รู้ ขึ้นมาบนน้ำก่อนขึ้นมาบนน้ำก่อนมึงอยู่ไหนมึงอ่ยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อ่า เยอะเยอะเยอะโอ้โหพ่อมึงตาย
กลับมาเกิดใหม่ที่บ้านเลยเหรอ มึงอยู่ไหนพี่กัด
เก้าร้อยกว่าๆเลยในศพอะ
โอ้โห ที่แน่กูเจออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้เว้ย
เฮ้ยนะบ้านก็โง่แต่ของกูเจอหีบ
เฮ้ยกูนี่ไงกูเจอหีบด้วย
มามึงพาทีพีไปเลย
เฮ้ยกูเจอข้าวด้วย
อ้ำ
ตกปลาเป็นตกปลาอันเมกิ้งว้าว เฮ้ยกูเจอฐานด้วย เอ้ย สลักน้ำด้วยแหละ
ไอสัตว์กลับมากูโดนมิโนทอร์ตี
ไม่รู้ดอก หมักตังผู้โดนคนทำร้าย
โอ้ เป็นไงไอ้เหี้ย อี พี ก่อนแม่งฆ่าเขามาตั้งเยอะตั้งแยะ อี พี นี้แม่งแบบ
เราโดนคนทำร้าย
โอ้โห ช่วง อี พี แรกๆต้นเรื่องฆ่าเขาบ่อยมากตอนนี้โดนเขาฆ่าทุกคืนเนี่ย
โอเคระหว่างนี้ผมก็รอตังบินมานะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีๆฮะ โอ้น่าสงสารว่ะพี่โนทอ นั่นกูอยู่กับหมูเว้ย สวัสดีน้องหมู เราติดเกาะร้างกันสองคนนะรู้เปล่า ฮัลโหล
เออเดี๋ยวบอกมึงเกลียดหมูไง เอ
<laughs> ไม่เป็นไรเว้ยกูเกลียดหมูก็จริงแต่กูไม่แต่กูไม่ได้เกลียดคนชื่อหมูนะเว้ยนี่นี่นี่
อ
ใช่ไหมน้องหมู ใช่ไหมไม่ ไม่ ขอไปสู่สุคตินะน้อง <laughs> ไปละ กูส่งเขาสู่สวรรค์แล้วเว้ยกูเผาเขาแล้ว
อืมกูเห็นภาพเลยเฮีย
ขอ เราจะกอดพี่เหรอ โอ้ยไอ้เหี้ย
กูเชื่อมันซะก่อนดิ
มัน น้องครีเปอร์โอ้แมน สวัสดีน้องอยากกอดพี่เหรอ ไม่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 พูดเล่นเฉยๆ ตั้ง กูเจอแม่สาวถือหอก
เฮ้ยมอสของกูหายแล้ว
โว้ว่าไงน้อง ไม่เอาหน้าทำไรกันสิเราพวกเดียวกันนะ เหมือนเป็นชนเผ่าอ่ะไอ้เหี้ย ดูดิ จะขับไล่พี่เหรอ ไม่เอาหน้าเราไปพูดเดียวกันใจเย็นค่อยๆคุยกันก็ได้ ใจเย็น คนนั้นด้วย มึงก็ขยันตาย ไอ้
จบชีวิตเลย
มึงตายบ่อยเลยวะ มันอยู่ใกล้ๆเอง <laughs> พี่ที่หาตังบินได้ หึ ก็ตังมามาแล้วเหรอ
กูไม่ได้เอาธนูมาเฮียกูเก็บมาแล้วกูไม่ได้เอาธนูมาโอ้
ว่ายน้ำไปใหม่ <laughs> ยังเป็นเพื่อน ไหนที่มึงว่า Ocean Monument อะอะไรวะ Ocean Monument เออ
ไปหนึ่งฟังก่อนไปหนึ่งนะ เรากูไปเจอ Ocean Monument แต่ตอนนั้นกูตายพอดีเว้ย
อืม
แล้วกูก็ขากลับมากูเจอซากเรือแหละกูไปได้กูเลยเอาเรือ
พากูไปหน่อยดิซากเรือ
ซากเรือกูเจอสมบัติเว้ยประมาณสักใต้ตรงนี้เว้ย เนี่ยตรงเนี้ยเอาหินนั้นหล่นลงไปดิ
ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
เอ้าติดสถานะสลู
What
อุ้ย
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยนี่ werewolf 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 โอ้โอ้ตีหน้ามืดไอ้สัสตีหน้ามืด
ตัวอะไร What the
หน้ามืดหน้ามืด
มันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ อู้แม่มึงไงเหี้ยเสียงดังจุดหายเลย
โอ้ย
คลิปกูจะไดีนในเสียงมึงแล้วเนี่ยตายไส้ควาด เราบอก iron golem เลยเหี้ย
โอ้
ดูมันดิ
ไอ้เหี้ย โอ้ ไปถล่มตรงนี้ต่อ
เหี้ย ลูกกระตา
ฮึไหน
นู่นไง
ไอ้สัตว์ธนูมานะเราสามารถฆ่ามันได้ง่ายๆเลยเว้ยไอ้เหี้ยเราปัดลูกตาไม่ได้โอ้
อือ
นะ
มาถึงน้องแมงมุมพี่ช่วยน้องขึ้นน้ำเอง ไปแล้วน้องแมงมุมขึ้นน้ำ โอ้ย ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่แป๊บนึงเดี๋ยว เออไม่ต้องละ กูจะฆ่ามึง กูยิงโดนแล้วกูยิงโดนแล้ว
ไปใกล้มันแป๊บ มาดิ
จะเอาแม่งให้ตาย
ควายตา
ยิงไม่โดนไม่โดน hitbox มันเลย
โอ้ โหเห็นแม่งปิวไปเลย
อะไรวะ <laughs> อะไรนะ
มันปิวไปเลย
ปิวไปเลยเหรอวะ มามามา มา
กูจะไปฆ่า skeleton ไว้หนึ่ง ขอเวลาไป่ฆ่า
ไม
skele แบบ
เลยทำไมมันไม่ drop ไปนั่นเลยวะ ไอ้อะไรวะไฟวิญญาณอะ ไม่ใช่ไฟวิญญาณเขาเรียกว่ามันไม่ drop วิญญาณเลย
เฮ้ยมี skele ไหมสักตัวหนึ่งต้องฆ่าละ
นี่ไงมันตายไปละ
ขอธนูขอธนูมีไหมมัน drop ไหม
ไม่ drop มัน drop ขวาน <laughs> มิโนทอร์มิโนทอร์
ไอสัตว์มีตัวทอง
มิโนทอร์
มีตัวทองมาดิ มาดิมาดิมาดิใครตัวนึงกูโรบี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยช่วยมึงอยู่ โอ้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 ยเหี้ยกูตายเลยเนี่ย
ยังไง Enderman สีแดง
มึงอย่าเข้ามานะเว้ย กูเข้าไปหามึงก็ได้ อุ้ยเหี้ยแม่ง เออตายไส้ควาย ไหนมึง น้องสาว Enderman มานี่ก่อน
ไม่เนี่ยมึงไปดูพี่มันก่อนเนี่ย
ไหนนี่เหรอผัวน้อง
ไปตกเลือดเลย
พี่มาหาน้องแล้ว น้องเป็นของกู โอ้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปละกูไปละ
โอ้ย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  น้องเป็นของกูนี่น้องเป็นของกู เป็นไงน้องพี่พิสูจน์แล้วนะว่าน้องเป็นของพี่
ใช่ใช่ใช่
ฮัลโหล ว่าไงบ้าง ตอบรับไหมเนี่ย นิ่งเลย หยิบบล็อกดินด้วย โอ้โหเห็นไหมเขารักกูเขาวิ่งมาหากูเลยโอ้โอ้มาตีกูทำไม <laughs> เขารักกูเขาวิ่งมาหากู เมื่อกี้ที่เขาถือบล็อกดินมาหากูเว้ยแล้วเขาก็ตายเลยเว้ย ไอ้กูโคตรจนใจบาปเลยสัส
โคตรหลงตัวเอง
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยไม่รู้ทองมัน drop อันนี้เว้ย มัน drop ธนูโหดมาก
เอาไม้กู กูยังไม่มีธนูเลย
Unbreaking สาม flame หนึ่ง
กูกูไม่ได้ธนูมา
power ห้าพันสองไอ้เหี้ยแม่งขั้นเต็มเลยนี่หว่า
เอาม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 า
โอ้อันนี้ของขวัญจากน้อง Enderman พี่จะเก็บไว้อย่างดีเลยนะน้อง โอเค
โอ้
อันนี้
เฮ้ยโอ้โห power โอ้
ใช่มันโหดมากมัน drop โหดมากเลย
เอ้ยเดี๋ยวธนูเอฟท้าแบบนี้มันคุ้นๆนั่นเนี่ยมันของกูเลยเอ้ยไม่ต้องขอไม่ขโมยของกูไว้นี่หว่าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมูดมูด มูดมูดเอ้ยเชี่ยนั่น werewolf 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 werewolf
สวัสดีเวบู
กูเล็งไอ้เชี่ยนี่ก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูดิ
นี่มันกลายเป็นคนเลยเว้ย
เฮ้ยฆ่ามันดีป่าวะ ไอ้เหี้ยแล้วหลังมึงอ่ะ
สวัสดีเฮ้ยเชี่ยนี่บล็อกอะไรวะ โอ้
ก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้กูเจอ
เออ ยิงก่อนเนี่ยเอาเลือดทองก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้ามมาเลยข้ามมาเลยกูเชียร์มึงโอเคสวย
สวัสดีแบบู เราไม่อยากจะ
หลังมึงอะข้างหน้ามึงเลย ไอ้เชี่ยมูดไอ้สัตว์
สวัสดีแบบูเราไม่อยากจะฆ่านายเลยนะ
ไอ้เชี่ย อ้าวมันแม่งทีเดียวตายเลย นี่มึงฆ่าโลแกนเหรอ
แล้วก็โลแกน
เฮ้ย กูเจอดินนี้แล้วเว้ย รู้ว่ามันทำอะไรได้
ทำอะไรได้
แป๊บนึง กูขอเอาไอ้เนี่ยมาก่อน มันเว้ย มันสามารถขุดได้ แล้ว แล้วมันก็ขุดไม่ได้ โอเค มัน มันขุดได้
แอคเพชรมันจะขุดได้ปะ
มั้ง
ได้ได้มีบล็อกเลย
ได้ได้ได้ มันขุดได้ที่เอ็นเดอร์อะไรก็ขุดไม่ได้ มันคนละ mod กัน อ่า มันขุดให้หน่อย
มันคืออะไรอ่ะ
มันสามารถไป craft เป็นประตูได้เว้ย โอเคครับ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะถึงเวลาสมควรแล้วนะ สำหรับใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้านี้แล้วน่าจะไป ไปสู่มิติ ไปมิติไงมิติอื่น มิติเทอราโฟเบียนะฮะ เป็นการผจญภัยที่สุดแสนจะอันตรายกับคุณตังและมอสนะครับ ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจะบังกูทำไม โอเค
นี่อู้
บ๊ายบาย ไปละ